สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่14ค่ะ หน้านี้นะคะ อาหารของต้นไม้ เราจะสนทนาเกี่ยวกับอาหารของต้นไม้นะคะ อาหารของต้นไม้เนี่ย ได้แก่อะไรบ้างคะลูก แสงแดดมีแสงแดดแล้วก็มีน้ำมีปุ๋ยใช่ไหมคะ มีอากาศนะคะลูก ต้นไม้เนี่ยก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่นะคะก็คือรดน้ำ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะลูก แล้วก็ควรจะได้รับแสงแดดบ้างนะคะเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโต เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลากเส้นพาน้ำแสงแดดปุ๋ยไปหาภาพต้นไม้นะคะ ด้วยสีที่ต่างกันเขาให้ใช้สีนะคะลูก เด็กๆเตรียมสีกันหรือยังเอ่ย เมื่อเตรียมสีเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราจะพาน้ำไปหาต้นไม้ก่อนเนาะ น้ำ จะไปทางไหนดีคะ เด็กๆลองคิดดูซิจะไปเส้นทางไหนเอ่ยที่จะพาน้ำไปหาต้นไม้ได้ มาทางนี้ใช่ไหมคะ มาทางไหนอีก ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เดินทางมาเลยเดินทางมาเลยเดินทางมาหาต้นไม้ก็ได้ เจอแล้วค่ะ ต่อไปแสงแดดค่ะ แสงแดดไปทางไหนดีคะ ลองคิดดูก่อนนะ ก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆก็เจอต้นไม้เลยนะคะ ต่อไปปุ๋ยละคะ เอาเจ้าปุ๋ยไปทางไหนดี ตรงนี้ก็ตันใช่ไหมคะเราก็เดินทางมาเลย นี่ไงคะ เจอต้นไม้เหมือนกันเลย เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะสนุกมากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะเหมือน ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1คะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอัลฟาทีขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่32ค่ะ เราจะเรียนกันในตัวอักษรตัว Z นะคะตัวสุดท้ายแล้วนะคะของตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ อันดับแรกนะคะลูกต้องเขียนยังไงก่อน แบบนี้ค่ะ ลูกก็เขียนไปเลยนี่คือพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะพิมพ์เล็กก็เหมือนกัน เขียนเหมือนกันเลยนะคะลูก คัดไปเรื่อยๆเลยนะคะค่อยๆฝึกเขียนไปนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้มาอ่านคำศัพท์กันนะคะ เด็กๆลองฟังก่อนแล้วก็พูดตามคุณครูนะคะ คำศัพท์คำแรก zoo zoo คำที่สอง zero zero คำที่สาม zebra zebra คำแรก zoo แปลว่าสวนสัตว์นะคะ คำที่สอง zero แปลว่าเลขศูนย์ค่ะ zebra แปลว่าม้าลายค่ะ เด็กๆลองไปฝึกอ่านกันดูนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีลิงก์ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะเด็กๆลองไปอ่านกันดูเลย สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะสำหรับใบงานศิลปะของเราในวันนี้นะคะลูกให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยเป็นใบงานที่จับคู่รูปภาพกับเงานะคะ เป็นรูปภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ เรามาดูสิคะว่าต้นแรกคือต้นอะไรเอ่ยเป็นผลสีแดงๆอาจจะเป็นต้นแอปเปิลใช่ไหมคะต้นคริสต์มาสแล้วก็ต้นมะพร้าวต้นมะม่วง เรามาจับคู่กันก่อนต้นแอปเปิลนี่จะอยู่ตรงไหนเอ่ย เงาอยู่ตรงไหนคะเจอหรือยังคะ เมื่อเจอแล้วเด็กๆก็ลากไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะต่อไป คริสต์มาสนะคะ มาเลย แล้วก็ต้นมะพร้าวค่ะ มะม่วงค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้กิจกรรมของเราไม่ยากเลยนะคะเด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ